วิชาภูมิสารสนเทศสำหรับสิ่งแวดล้อม สัปดาห์ที่ แปด ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ บทเรียนที่ หนึ่ง การนำเข้าแฟ้มข้อมูลและแหล่งข้อมูล ทรัพยากรดินและที่ดิน อนุกรมวิธานดินเป็นระบบการจำแนกแบบหลายขั้น โดยการแบ่งกลุ่มของชั้นต่างๆ ออกเป็นขั้นสูง และขั้นต่ำตามกฎเกณฑ์ สำหรับประเทศไทย กรมพัฒนาที่ดินได้ใช้การจำแนกขั้นต่ำ คือ ชุดดิน กรมพัฒนาที่ดินได้มีการจัดหมวดหมู่ของชุดดินจากจำนวนเกือบ สามร้อย ชุดดินที่มีลักษณะเหมือนกันหรือคล้ายกันในการนำไปใช้ประโยชน์ไว้ด้วยกัน โดยแบ่งได้เป็น หกสิบสอง กลุ่มชุดดิน การจำแนกความเหมาะสมของดินสำหรับปลูกพืชเศรษฐกิจ เป็นการประเมินหรือแปลข้อมูลดินให้เป็นภาษาอย่างง่าย ว่าพื้นที่แห่งนั้นมีความเหมาะสมต่อการเพาะปลูกมากหรือน้อยเพียงไร แผนที่และรายงานการใช้ที่ดินของกรมพัฒนาที่ดินเป็นลักษณะของแผนที่ที่ประกอบด้วยการใช้ประโยชน์ที่ดินและสิ่งปกคลุมดิน พื้นที่ชุมชนและสิ่งปลูกสร้าง พื้นที่เกษตรกรรม พื้นที่ป่าไม้ พื้นที่น้ำ พื้นที่เบ็ดเตล็ด พื้นที่เบ็ดเตล็ด เช่น หาดทราย